สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Maikaen Family News ครอบครัวข่าวชาวไม้แก่นกับดิฉันกามาสกะค่ะ
และดิฉันตุ๊กทัศนีค่ะ ซึ่งในเดือนมกราคมเป็นอีกเดือนหนึ่งที่เด็กๆมีความสุขค่ะ แน่นอนว่าวันเด็กในปีนี้นะคะ หลายๆหน่วยงานได้มีการจัดกิจกรรมวันเด็กขึ้น เพื่อส่งมอบความสุขให้กับเยาวชนในพื้นที่ค่ะ เพราะความสุขความสดใสของเด็กมีความสำคัญต่ออนาคตของชาติค่ะ ค่ะและในการขับเคลื่อนนโยบายในการพัฒนาพื้นที่อำเภอไม้แก่นค่ะ ก็ยังคงดำเนินการไปอย่างต่อเนื่อง โดยมีส่วนราชการทุกส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องที่ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ช่วยกันขับเคลื่อนไปด้วยกันภายใต้วาระพัฒนา Smile ไม้แก่นพลัสดังนี้
S Sufficiency Economy จิตอาสาที่เข้มแข็ง โดยศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน ได้จัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน หมวกและผ้าพันคอ แก่ผู้ที่สมัครจิตอาสาพระราชทาน ทั้งนี้ยังจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาศาสนสถาน ทาสีรั้วมัสยิด อบูบากัร อัลซิดดิก บ้านป่าไม้ตำบลดอนทราย และทาสีรั้ววัดไม้แก่นตำบลไม้แก่นค่ะ และในส่วนของการส่งเสริมวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สำนักงานพัฒนาชุมชนและท้องถิ่นอำเภอ ได้มีการลงพื้นที่เยี่ยมติดตามและสนับสนุนกลุ่มโอท็อปทอผ้าบ้านไม้แก่น พร้อมให้คำแนะนำในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ตอบสนองความต้องการของลูกค้า สามารถสร้างรายได้สู่ครัวเรือนและชุมชน เพื่อวิถีชุมชนที่ยั่งยืน ทั้งยังจัดกิจกรรมปลูกผักตามหลักบรม บ้าน ราชการ โรงเรียน มัสยิด เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติ โดยการปลูกผักสวนครัวอย่างน้อย 10 ชนิด เพื่อเป็นแหล่งอาหาร อีกทั้งยังเป็นการลดค่าใช้จ่ายอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ สำนักงานเกษตรอำเภอ ได้มีการถ่ายทอดความรู้เทคโนโลยีทางด้านการเกษตร ตามการวิเคราะห์ชุมชน ในเรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตไม้ผล การทำปุ๋ยหมักชีวภาพ การจัดการสวน การจัดการศัตรูพืช นอกจากนี้ได้มีการอบรมเกษตรกรเข้าสู่ระบบมาตรฐาน GAP ตามโครงการยกระดับคุณภาพมาตรฐานสินค้าเกษตรด้วยค่ะ ในส่วนของบ้านกูวิง ตำบลไทรทอง และบ้านปาเส ตำบลไม้แก่น ได้มีการจัดกิจกรรม 1 หมู่บ้าน 1 เส้นทาง มีผลผู้คนรักกันอีกด้วยค่ะ
M Morality การเสริมสร้างความสามัคคี ความเชื่อใจ ปรองดองสมานฉันท์ ภายใต้บริบทสังคมพหุวัฒนธรรมเข้มแข็ง ศูนย์อำนวยการการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ ได้เปิดให้ผู้ที่มีความประสงค์ลงทะเบียนขอรับความช่วยเหลือดำเนินการแก้ไขปัญหาหนี้ โดยได้มีการจัดกิจกรรมตลาดนัดแก้หนี้ ร่วมเจรจาไกล่เกลี่ยปัญหาหนี้นอกระบบ ให้ลูกหนี้ เจ้าหนี้ และสถาบันการเงิน ร่วมเจรจาไกล่เกลี่ยปัญหาหนี้นอกระบบ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี องค์การบริหารส่วนตำบลไทรทอง พร้อมด้วยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสายบุรีสำรวจการขยายเขตไฟฟ้าในพื้นที่ของตำบลไทรทอง เพื่อให้ประชาชนได้ใช้ไฟฟ้าอย่างทั่วถึง และอำนวยความสะดวกในการสัญจรไปมาของประชาชนค่ะ ในส่วนของผู้นำท้องที่ในตำบลดอนทรายได้มีการติดตามผู้ผ่านการได้รับความช่วยเหลือจากศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม และบ้านใหญ่ตำบลไม้แก่น บ้านกูวิงตำบลไทรทอง ได้มีการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทปัญหาระหว่างชาวบ้านในชุมชนค่ะ ในส่วนของบ้านท่าช้างตำบลไทรทอง บ้านป่าไม้ตำบลดอนทรายนะคะ ได้มีการประชุมเพื่อคัดเลือกคณะกรรมการประจำมัสยิดค่ะ ทางนี้นะคะ ท่านนายอำเภอไม้แก่นเองนะคะ ได้มอบหมายให้ชุดปฏิบัติการตำบล กำนันผู้ใหญ่บ้าน จัดให้มีการประชุมสภาประชาธิปไตยระดับตำบล ประชุมคณะกรรมการกลางหมู่บ้านอาสาพัฒนาป้องกันตนเอง จัดเวทีประชาคม เพื่อขับเคลื่อนนโยบายภาครัฐ กิจกรรมโครงการต่างๆในพื้นที่ หารือแนวทางจัดทำแผนประสานแผนพัฒนา พร้อมรับฟังปัญหาอุปสรรค และข้อเสนอแนะในการดำเนินงานค่ะ
ในมิติของการแก้ไขปัญหากลุ่มเปราะบาง นายชัยพรนิยมแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี ในโอกาสลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ และมอบรถจักรยานให้กับผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาส เพื่อส่งมอบความสุขและความห่วงใยจากผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีด้วยค่ะ ในส่วนของที่ทำการปกครองอำเภอไม้แก่น ได้มอบวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างห้องน้ำตามโครงการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์เพื่อจัดทำห้องน้ำแก่กลุ่มเปราะบางและบ้านตะโละไกรทอง ซึ่งปลัดอำเภอผู้เป็นหัวหน้าประจำตำบลตะโละไกรทอง พร้อมด้วยทีมงานได้ลงพื้นที่สำรวจพื้นที่บ้านพักอาศัย เพื่อสร้างบ่อน้ำให้กับผู้พิการและผู้สูงอายุในพื้นที่ค่ะ ในส่วนของมิติการส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรม บ้านใหญ่มีพิธีกรรมที่เรียกว่า ชาท่อง หรือสวดทุ่ง เป็นพิธีพราหมณ์ที่สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายซึ่งประเพณีได้สืบต่อกันมายาวนานแล้ว และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของพี่น้องชาวไทยมุสลิม คือการละหมาดยุมอะห์ ซึ่งท่านนายอำเภอไม้แก่นได้ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ โดยได้มีการร่วมละหมาดยุมอะห์ทุกวันศุกร์ร่วมกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เป็นประจำค่ะ
Impression การเสริมสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนในพื้นที่ โดยบ้านกระจูด ร่วมกับชาวบ้านช่วยกันตัดไม้ที่ล้มขวางทางจราจร เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ใช้เส้นทาง ในส่วนของบ้านลังมดแดง ได้มีการก่อสร้างที่ทำการช่วยรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านให้มีความมั่นคงและแข็งแรง และปลัดอำเภอผู้เป็นหัวหน้าประจำตำบลดอนทราย ได้ลงพื้นที่สำรวจสภาพสะพานข้ามคลองระหว่างบ้านดอนทรายกับบ้านสารวันค่ะ และสำหรับการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ของหน่วยกำลัง เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรไม้แก่น เจ้าหน้าที่ทหารพรานร้อยทหารพราน 4405 4408 และเจ้าหน้าที่อสกองร้อยอสอำเภอไม้แก่น รวมไปถึงชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ได้มีการปฏิบัติหน้าที่ประชุมขับเคลื่อนงานด้านการข่าว วางแผนขับเคลื่อนงานบูรณาการหน่วยกำลัง3ฝ่าย เพื่อเตรียมความพร้อมรองรับสถานการณ์ความไม่สงบ คุ้มครองความปลอดภัยของประชาชน บุคลากรทางการศึกษา นักเรียนและสถานศึกษา ทั้งยังดำเนินการด้านกิจการมวลชน การตรวจเยี่ยมสถานที่พักที่ไม่ใช่โรงแรม การลาดตระเวนเส้นทาง การเฝ้าระวังสถานที่ราชการและชุมชน การตั้งจุดตรวจจุดสกัด จุดตรวจไม่ประจำที่ ในห้วงเวลากลางวันและกลางคืน เพื่อตรวจสอบยานพาหนะต้องสงสัย สกัดกั้นการเคลื่อนย้ายอาวุธ วัตถุระเบิด สิ่งผิดกฎหมาย และจำกัดเสรีการปฏิบัติของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ พร้อมทั้งอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ใช้เส้นทางค่ะ และในมิติของถนนหนทาง ที่สาธารณะศาสนสถานมีความสะอาด ในทุกตำบลหมู่บ้านได้มีการทำความสะอาดสองข้างทางของแต่ละพื้นที่ทำให้ถนนหนทางพื้นที่สาธารณะศาสนสถานมีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย ซึ่งในแต่ละหมู่บ้านได้มีการดำเนินการพัฒนาเป็นประจำทุกเดือน โดยมีประชาชนในหมู่บ้านร่วมกันพัฒนาค่ะ ในส่วนของบ้านป่าไม้นะคะ ได้มีการปรับปรุงต่อเติมมัสยิด ให้มีความมั่นคงปลอดภัย แก่ผู้ที่มาประกอบศาสนกิจค่ะ และบ้านกูวิงเองนะคะ ได้มีการปรับปรุงซ่อมแซมศาลาจัดเลี้ยงกูโบหรือสุสานค่ะ
ค่ะ และมาถึงวาระการพัฒนาอำเภอตัวที่ 4 L Learning ในมิติของการสร้างสังคมแห่งการเข้าถึงองค์ความรู้ สังคมแห่งคุณธรรม เกื้อกูล แบ่งปัน ครอบครัวไม้แก่น ปันรัก ปันสุข สร้างรอยยิ้มให้น้องผู้ด้อยโอกาสและกลุ่มเปราะบาง ตามโครงการคุณครูนายอำเภอ โดยได้มีการให้ความรู้กับนักเรียนในพื้นที่เกี่ยวกับยาเสพติด โครงการ To be Number One การสร้างแรงบันดาลใจในอาชีพทั้งนี้ได้นำสมาชิกอส.ชุดมวลชนสัมพันธ์ บริการตัดผมฟรีให้แก่เด็กนักเรียน นอกจากนี้ได้ไปเยี่ยมให้กำลังใจเด็กๆ เรียนอัลกุรอานกิรออะตีด้วยค่ะ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอไม้แก่น จัดกิจกรรมโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข เพื่อให้ผู้เรียนตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติดและอบายมุข รู้เท่าทันพิษภัยต่างๆ และสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ในส่วนของบ้านป่าไม้จัดกิจกรรมบรรยายธรรม ศาสนา พร้อมจัดกิจกรรมสานสัมพันธ์ตาดีกา เพื่อเผยแพร่หลักธรรม คำสอนตามแนวทางศาสนาอิสลาม เพื่อให้ประชาชนได้รับความรู้ ความเข้าใจในด้านศาสนา และหลักการที่ถูกต้องอย่างแท้จริงค่ะ
E Environment การดูแลรักษาและเพิ่มพื้นที่ป่า ดูแลสิ่งแวดล้อม การลดผลกระทบจากภัยธรรมชาติ บ้านดินเสมอได้มีการขุดลอกบึงหาร ซึ่งเป็นแหล่งน้ำสาธารณประโยชน์ที่ตื้นเขินเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยและภัยแล้ง ในส่วนของบ้านใหญ่นะคะ ได้สำรวจบริเวณพื้นที่น้ำกัดเซาะทำให้ตลิ่งพังในชุมชนบ้านสำโรงด้วยค่ะ ค่ะและการขับเคลื่อนการพัฒนา Smile Maikaen Plus นะคะ จะดำเนินการไปด้วยดี ก็ต้องมาจากกลไกของส่วนราชการทุกส่วนราชการค่ะ กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำศาสนา ที่สำคัญนะคะที่ขาดไม่ได้คือการให้ความร่วมมือของพี่น้องประชาชนทุกคนค่ะ ซึ่งเรายังคงดำเนินการสานต่อเพื่อพัฒนาอำเภอไม้แก่นไปข้างหน้าพร้อมๆกันค่ะ สำหรับใครที่ต้องการติดตามข้อมูลข่าวสารของอำเภอไม้แก่นนะคะ เช่นเคยค่ะ สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ทาง Facebook TikTok YouTube Channel ที่ว่าการอำเภอไม้แก่นค่ะ สำหรับวันนี้เราสองคนคงต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ